สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะวันนี้ตามติดชีวิตซุปตาร์เป็นเอาง่ายๆว่าคนอาจจะมองว่าประท่านเขาน้องเขาประท่านเป็นซุปตาร์ดอกแต่ว่าในความคิดของเอมอรคิดว่าน้องประสบผลสำเร็จแล้วนะคะน้องตุ๊บตับไก่ทอง
สวัสดีค่
ตัว
แล้วก็น้อง
ะ
เหล
ลูกน้ำปลาบู่ทองนะคะ
อย่ามีทองต้องขอบปนั้น
ตัวเหล
ใหญ่เขาว่าไม่มีทองได้จังงาม
อืม
<laughs> พับบูด
จะไปบอกอี
คือคนบ้อง
จะไปบอกอีบิกกี้โรด
เป็นหยัง
น้ำขี่มา ทั้งโหดทั้งแข่งนั่นฟองน้ำไหม
เป็นหยังคือเบาเพื่อนเพื่อน
นางบอยูก็เลยเบ้าค่ะนางกำลังมาพี่น้องค่ะวันนี้มาช่วยงานของพี่
หนาคือเนี่ยงแท้
เนียนบ่ค่ะ ลองพื้นค่ะลองพื้นเนียน อยากอายที่สร้างแต่งหน้ามานั่งเบิงสร้างแต่งหน้าเยี่ยมอ่อน สร้างแต่งหน้าซื้อดังยัง
พูดเบิ่งพุ่นน่ะสร้างแต่หน้าเจ้าสาวพุ่น
เดี๋ยวโอ้ยเขาเป็นตะเคียวรูดเถอะ
สร้างแต่หน้าเจ้าสาวน้องน้ำนิ่งนะคะ
สิแต่งเบาๆเจ้าสาวเศร้า
FC แฟนคลับพี่เอ็มออนด้วยกันเด้อฝากตลกสาวตุ๊บตับไก่ทองได้เด้อพี่น้องค่ะ
ก็ ตอแหล
เอาฝากช่องไงเพื่อนเนาะ
บ่ได้เจอกันดอกฉันไปล่าพอแล้ว
อะไรอย่าง
ไอ้บายฮอดสระบุรี
น้ำลูกน้ำมาลา
ดวง
ดวง
ไปกิน
ดอกไม้
ดอกไม้
ก๋วยเตี๋ยว
ลูกน้ำมาลาดวงดอกไม้
ฝากนะพี่น้องปีหน้าเด้อเจอกันแน่นอนอุ๊บเอา
นักร้องสาวเกษตรพอเพียงเวียงนฤมลนะคะวันนี้
มื้อนี้เฮามางานน้องเวียงค่ะพี่น้องเป็นงาน ร่วมยินดีกับน้อง
เพื่อรับปริญญาค่ะพี่น้องค่ะ
นะคะ รับปริญญาขี่เข้ามาในปากทางหมู่บ้านขนหัวลูกหมด
นี่แหละอย่างก็จะว่าอย่างก็สร้างอย่างก็
สั่งไงในปลาเผือก
สร้างไงในปลาเผือก
<laughs> สร้างเผือกในปลาไง
ปลาเผือกในสร้างไงสิดอก
อุ้ยนี่แหละฉันชักกะงึดอยู่สู่ว่าอันนั้นซุ้มเสียงดีๆมักอยู่ในป่าในหลืบเนาะ
ปีทอง เราต้องหายากได้ไหม
<laughs> หายากจักหน่อย
มูเสียงไหลมูเสียงไหลอยู่แต่ในเมือง
ศิล ปินลึกลับ ศิลปินเอา
เอา
อย่าผาดพิงไหมล่ะ
มาผู้ใดอีก
อันเอ้าแต่งเดียวให้สูนี่ล่ะเป็นตาจ้างคนที่ได้งานลิงลิง
งานไฟใหม่ตี
<laughs> เขาว่าหมอลำดาราจังสิแหละเนาะพี่น้อง ฮอดนิดหน่อยแต่ว่าดังมักหลอกเด้เนาะ
เนาะเป็นยังแม่
เฮาดังปลอมเด้นะ
เนาะดังความแม่ เอาผู้อื่นละติดดีดีเนาะ ลองพื้นซีสันหาสันกับบุญ แม่เอมออนนะคะไอดอลนะคะ
เดี๋ยวพี่น้องตอนนี้เฮากำลังรอน้องตุ๊บน้องตุ๊บตับแต่งหน้าแล้วก็รอน้องบิ๊กกี้เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะคะบิ๊กกี้กับ พี่เอ็นสีค่ะพี่น้องเพิ่นฉ่ำหน้ามาแล้ว
เพื่อนรับงานซ่อนครับพี่น้องครับเพื่อนไปเป็น
เออจังสั่นแล้ว
พิธีกรค่ะมื้อเช้า
เพิ่นรับงานถ่วยค่ะ
อ่า สำนีก็เอาเนาะ <laughs> สมมติได้เป็นตลกเนาะ
ได้เล่นมุกนิดหน่อยก็เอาเออ
มุกพระเอกไปอยู่เนี่ย
ไปอยู่กับพ่อเปียไป
น้อง <laughs>
เอา หมายถึงว่าหลินมุกดี
มุกมันแปลก
เอาก็เปลี่ยนแล้วก็เล่นมุกอยู่ติ
ว้าย
วะ
มึงอย่ารอเด้อนั่น
แต่งมุกให้เฮาเว้าบ่เด้
เออ หัวหน้าแก๊งเด้อนั่น
มุกแบบว่า
ขี่รถมาแต่ไกลกว่าจอดรถเด้อฝ่าวเรียนออกมาหามุกวันนี้หยัง
เป็นยังไง
คิดมุกใหม่คิดมุกใหม่ได้อย่าลืมแหม
คิดมุกใหม่ย่านลืม
อย่าลืมว่ามาบอกที
ว่าซอฟัง
มื้อนึงว่าแม่เสียนอันของขาเต้นฟ้าวเลียนขึ้นไปบอกจะอยู่เทิงหันจะกำลังสิออกกันนะ
ก็บ่จดไว้เนาะ อย่าลืมก็ได้
ย่านบ่ว่าให้พร้อมพุ่นแหล้ว ต้องเว้า
เดี๋ยวเรารอ
ว่าให้ว่าบ่เนี่ย
น้องบิ๊กกี้กับพี่เอ็นซีก่อนนะคะ
ว่า
พี่น้องคะตอนนี้เดินทางมาฮอดเรียบร้อยแล้วค่ะป้าเอ็นสีพาเพลิ
สวัสดีค่ะ
นเห็นผมทรงนี้อยู่ใส่บ่แม่กินตลาดเด้อพี่น้องนี่เอ็นสีตัวจริงต้องบิ๊กบ๊อบมันบ่เออเนี่ยแล้วก็กวดใต้หน้าม่านเด้อ
เมื่อวานนี้พระเอกศิลปินผู้ไทยทำ
แล้วก็น้องบิ๊กเกียว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาหากันกับลูก
ผมบ๊อบนะรอสั่นโอ้
อยากนอนแม่
จำผมบ๊อบได้ได้เลย
ไปงานมาติ
ค่ะ
อันแม่เอ็นซี
หนูขับรถนานหนูอยากนอน
คนไหนคนที่บวชน่ะเหรอบ่แม่น
นี่ยังนี่
อ๋อคนที่ใส่ผมบ๊อบน่ะเหรอ
ผู้ใด
ไอ้ยังก็
ไอ้หนู
ไอ้โนศิลปินผู้ไทย
ผู้ใดบ่ฮู้จักเอ็นสีสักขอถามมากันดู
เออก็ตั้งแต่กี้โทรศัพท์
บ่ลี
เขาลง YouTube เนาะอันโทรศัพท์โนเกียไทยเนาะแม่เนาะตะกี้
เฮ็ดก้อนหมูกับเป็นเอ็นสีนี่ตัว
เออสุดๆ
ขับ รถเก๋งไปเติมน้ำมันขวดน่ะ
ส่งไหน เฮ็ดและกระดับก่อนหมู่
อัน
เอาปาด
เฮ็ดอัน
กับบ่ปากนี่ว่ามันเวียงเลยเด้นี่
ชุดซุมมัน
เรียกเก่ากลับใจ
ของน้ำกันแม่
<laughs> น้องเวียงค่ะวันนี้มาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็พามาดูแลศิลปินตลกสาวจากบ้านเราเองค่ะ
บ้านระเบียบสาว
บอแมนค่ะ
บ้านยังค่ะ
น้ำมนต์มิวสิก
ค่ายไม่บ่นี่ใช่ไหมเปิดรับสมัครบ่
<laughs> ขายไม่
เปิดรับสมัครอยู่บ่จ้า
เดี๋ยวอย่าฝ่ามาต่อ
กูเบียตลกตัดแต่หัวโปกมาเลยล่ะตลกโอ๊ยอย่าไปย้อยแต่
เป็นนักศึกษา
ปล่อยมา
มันก็ได้ มันคือนางเอกหนังจีน
พระเอกสะดวกเป็นแบบนี้
พาวโรส
ปล่อยหวาน
เพื่อน้องได้ไหม เอาขอลองเพลงแบบว่าหนีต้นฉบับ
ร้องเพลงอย่างแม่
เรื่องเพลงนี่
หนูบ่ได้เนื้อเลยเพลงนี้
เอา บิกกี้มึงได้อย่างแน่เกิดมาในชีวิต
ได้แต่หนังตะลุงกับเพลง
<laughs> เราฝึกให้ซ้ำนั่นเตี๋ย
จะกล่าวถึงหนุมานผู้ชาย
<laughs>
ไปมาเล่นตลกไปเขาก็มาบานกับระพึกใส่
โอ้ย บ่แม่น
ฉันก็บ่เบิ่งจักเที่ย
อันนั้น ขอร้องหลายๆล่ะคันสิมาเล่นตลกแต่ละ60ตอน70ตอนกูก็คิดบ่ออกคือกันล่ะ
บ่
แต่ละตอนเอาทีมเครื่องนึงพุ่นเนาะ
จักอีหยังเนาะห่าลางเทื่อก็ได้เฮาก็บ่ปองเด้ โอ้ป้า
พ่ออยากนั่งไก่กองกันกูหลงรักอยาก
ป้าพี่น้อง ค่ายระเบียบส่งมาแล้วค่ะ ป้าย้อยหวานแหม วู้ ว่ามันทางเข้ามาบ้านเราตำแง่โลดย้อยหวาน
หนาเจ้าน้อยย้อนอันนี้เลยแม่ เส้นเดียว จบเลยค่ะ
<laughs> มันบังไปเครื่องหน้าพุ่นเนาะ
เป็นย่อยหวานน่ะ
ให้คู่แข่งเลย
ย่อยหวานหรือว่าเรียบร้อยบ่
<laughs> ย้อยหวาน มัน ทลายลง
หาแนวตีน่ะ
เออหุ้ยหนังแย้งคักๆน้องเบียงค่ะสิใส่ชุดนี้แล้วงานเล่นบ่เนี่ย
ได้แม่นางกันตีเฮาคักเนาะ
เลี้ยวเลยค่ะ
แล้วงานเลยเพราะว่าน้องเมื่อยมาจากตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วค่ะ
ให้พวกพี่ เริ่มกันเลยค่ะอยู่ทั้งกัน
เจ้าของผลงานเพลงดังหลายๆผลงานเพลง
แม่นค่ะ
เพลงหยัง
ลืมอยากลืมก็ยังลืมบ่ลงลืมบ่ลงก็ยังคงบ่ลืมก็ยังบ่ลืมก็ยังลืมบ่ลง
เอาหน้ามันคือกลับไปกลับมาเถอะ
ได้สำนาน
พอจวบดอก
บ่แกเอามีอัลบั้มใหม่เด้
จ้า
อัลบั้มใหม่ออกมาแล้วตอนนี้น้องน้ำกับโคเวอร์แล้ว
สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่าต้มไก่ใส่ซาไปงอ สดคำหนึ่งฉันเลยนั่งหัวรอ
มีอยู่เลยค่ะต้มไก่ใส่สมุนไพร
โอ้ นั่นไปตามมาแม่
ไปกินข้าวไป
เอาก็ออกไปกินข้างนอกพุ่นล่ะ
บ่เดี๋ยวไปว่าสิมากินพี่เดียวเอาถุงมาอยู่ดิ
บอก
เอา
เอาห่อไปถ้าไปกินมุกดาหารมื้ออื่นดิ
กสิเน้นห่อปานนั้นติเนาะเฮ้ย ปาดย้อยหวาน
เบียร์แห้งคือทำอะไรทั้งเบียร์
พระโอรส
ป้าตีเขาสิเป็นอัน
อ๋อไปแบบ
แบบ <laughs> แบบกิฟซินี่
บ่แม่นแบมแล้วรุ่นนี้ กล้วยเปรมกับมน
นั่น
เออเอาใส่ไป
สวัสดีค่ะ
ไปเพิ่นเอิ้นแล้ว
สวัสดีค่ะกะลีโอ๊ย อย่าว่ากะลีอย่าว่ากะลี
ใหญ่สนอกลืม
บ่เป็นกะลีได้นี่
สวัสดีค่ะน้องวิกกี้ศรีนานวลค่ะ
สวัสดีค่ะตุ๊กตาไก่ทองค่ะ
เอาไปใส่
ไปใส่ เอิ้นมาแล้วก็ไปดิบัดเนี่ย
บ่ ได้หงลงนั่นบ่ให้ในเมื่อลงซื่อๆลงไปพักแล้วเราก็ขึ้นอีก
ลงไปหยัง บ่ได้ไปพักดอก
ไปกินเหล้า
เราอยู่ใส่ขึ้นเป็นจะแซ่บแท้
สวัสดีค่ะ เอ็นสีผ้าเพื่อนค่ะ
เอาไม่ยัง
จะเป็นยัง
เอาไม่อยู่
คือสีเมื่อยเดี๋ยวเราจังลงมาเอิ่นคดไปเทีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
พี่น้องจะเบิ่งดูสีจะเบิ่งสีสุด
เอาส่วนสูงไม่ได้ไม่ใส่อะไรที่ไม่ติดตก
ได้สวยสุด
เอามาใส่ต้นทางนี่ล่ะ
ไปที่ใส่เกลือ
เขามาแสดงความ
โอเคค่ะ
เรียกอนุโมท
เจ้าแนะนำตัวมาตีใหญ่
แน่นแล้วดิ
เอาติ
เออไม่ได้ตัวมือเดียวหัน มื่อนี้เป็นบุญยังเลยบุญยัง
ผับป้าจ้า
พ่อแมน
นะ
เพิ่นผูกแขน
ผูกแขน
จ้า
เล่าผัวตี
ว้าย
ผูกแขนหยัง
ผูกเขียนแล้วรับปริญญานี่เนี่ย
โอ้ผูกแขนแสดงความยินดี
จ้า
กับนางนักร้องสาวเศรษฐกิจพอเพียงเวียงนฤมล
พอดีละมาหอดจอดถึงมาหอดเฮียนเพิ่น
จ้า
ใหญ่ตีขอเพลงเพิ่น
เอาเพลงไหน
อันล่ำวิญญาณเม
ได้ตีเอาแล้วไม่ลุ่งเรื่องก็นั่น
พ่อแมนอันนั้นมนต์ดีพ่อมาจาก
เอาคนละคน
ม่อนคือกันซื่อ
โอ้อันนี้ นักร้องสาวเวียงนฤมล
จ้า
พ่อแม่นมนต์ฤดีพ่อมาจาก
แม่
โอ้ตาย
อันนี้ว่าเป็นชื่อเป็นเสียง
เออ
มือนี้อีพออีเมเท่าหลายเนาะ
จ้า กันฝนว่าตัวแห้งสีหลายกว่านี้เพราะว่างานฟรี
อีเมก็นั่งเหยียดขาเบิ่งเป็นตาย่านครับเนี่ย
เอาเพิ่นนั่งสบาย
เบิ่งหมอลำเด้อบ่แม่นเบิ่งหนังผี ทั้งเบิ่งทั้งอ้าปากไว้เนาะ
ผู้เล่นกับผู้ผีให้เนาะ
ว่าเรื่องหันบ่ได้หนังผีอะไรว่าหันย่างกายใหญ่
ว่า
จังไหนจังเหลียวว่าห้องสิเนาะ
มันเพิ่นร้อนบอก
ยังวะ คุณยายเล่าบ่เห็นหู
เอาคุณละเพียงได้เป็นหยัง
เอาใจผู้เฒ่าสารพันสี่คน
สี่คนจี โอ้ก็ตานายแท้
อันนี้ยังมาพี่ยัง
ว่าเหรียญนี้ออกจากสารพัดในตีมุกผลิตไม่ตายเมื่อไหร่
เอาสู้บ่ทันตายกะเล่นสักตัว
ตี สืบสานสืบทอด
จ้า
เออมาพอดีแหละสี่คนนี่สารพัดบ้านน้องฮี่ตัวนี้
สร้างเป็นการไล่งานซื้อเสียงเรียกหน้าเพราะพี่น้องหูจักสันตัว
จ้า
เออ
สี่คนพอดี
เอาคืนนั่ง
ให้ไปคืนตี
เออคืน
สารพันบ้าน
เดี๋ยวเอาขี้สูงสูงของของ
ก็นั่งตี
เอาต้องนั่งยังคนบ่เห็นเนาะ
ยานมอนิเตอร์หอน
เออ
โอ้เสียงเพิ่นมาตรฐานกระดอ
สารพันบ้านโอ้มาสูงแท้
เออพอดีใหญ่
ตีพอดีตี สารพันบ้านหนองฮีมาวันนี้มาสี่คน สารพัน
มันกระสูงโพดเอางาต่ำๆงากลาง
งาต่ำๆ
หรือว่ากูรับสูงโพดบ่
จัก
อีบิ๊กกี้คือคู่เกษียณแท้สู
เดี๋ยวฉันออกบ้านตั้งบ่ายโมงครึ่งคุณดิ
เอากูเธอก็มาหอดคำแท้สั่น
มาถ้ากันใส่หนึ่งนี่
ผู้ใดขับ
นี่ ขายคนขี่รถวันรถแกเขาไปขาย
มันฝนตกบ่กล้าขี่แห้ง
น้องหัดขับไหม
บ่แม่นดอกมันอยากรถมันพัง ซื้อมาได้สองสามเทียแล้ว
อย่าว่า สารพันบ้านน้องฮีมาวันนี้มาสี่คน สารพันบ้านน้องฮีมาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
ไปแล้วแต่ว่ามาสี่คนกูไม่ได้ว่าแล้วจากก่อนมันนี่
โอ้ยคนได้หัวกูเป็นกระเทย
กระเทยเอากระเทยซื้อ
เอาใส่เลย
เจ้าแล้ว
เอา มาคือปลาหมึกเถอะ
คือนกกระทาเนาะ
มาสี่คนไก่ผู้ที่สี่มาน้ำเดียว
ว่าเอาแต่สามคนมานี่แหม่
มันมีก่อนเท่านี้
ว่าไม่ถึงแล้วเนาะมันหลาย
บอกให้ขี่รถมาน้ำมูลนั่นเลยซ่อนใส่กัน
โอ้ยกูยังบ่หอดง่ายกับเบอร์โซเฟอร์ครับรถเนี่ย
เจ้านั่งรถข่อยมันบ่ไปเลยได้ใหญ่
ยางแตกเลย
มุ้ยบุรี
บูลลี่ไปว่าอะไร
กุหลาบแดง
กุหลาบแดงน้ำคม
แต่สิว่าไปเนาะ
ได้เป็นยังล่ะ
เอาก่อนไหน
เต้ยต่างคิดหาแนวเรียนในพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ
การเรียนสวนก็เป็นเออ
เออ
นั่นก็ได้มาบอก
บ่แม่นดอกว่าท่านไหนเราค่ายซื้อ้
โอ แต่ละมาหอดก็แต่งหน้าเลยเนาะเอาเพชรไหนเมียเจ้า
ฮะ มอบผลงานเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับน้องลุงผู้เรียนจบใหม่ๆเรียนไว้โลด หามือหน้ามือหลังหาเฮาอวยเฮาก็สิได้อวยหาแนวเฮ็ดใหม่
แสดงว่าเพลงที่เฮาสิร้องนี่ต้องมีความหมายจากพี่เอ็มสีก่อน
ผลงานเพลง
สีกาสั่งหน้า
เขาก็ได้บวชเด้
เอากำลังเพลงมีความหมายนี่
บอมีความหมายเกี่ยวกับว่าเสียทุกไปเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังสะดอกใหญ่ มอบผลงานเพลงหยังใหญ่
อยู่ห่างเพียงไร
เพลงอย่างอยู่ห่างเพียงไร
ฟังเบิ่ง
บ่เคยได้ยินจากเพียว่า โอ๊ยขอเป็นเล็กใจสักดอก
นั่นล่ะ ฝันให้ใจใจเกินร้อยคอยวางที่ตั้ง ทาง อย่ารอวาสนาบ่มามือเขาเบาบ่งอเขา นั่งมอง ทาง ซ้ายนั้นแม่นน้องขวาเป็นพี่ที่เคียงฝัน หวนไปคิดน้ำการไกล อย่าเพิ่งไผ สิมา ช่วย
เอาไปจวดจ้าค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่จบ
เอามาเป็นโลกแล้วจบ
ปัดหา สู่ไว้ ยังมี น้อง
เดี๋ยวบอกค่ะ
พอได้ยินร้อยเอ็ดกับได้ยินแต่ว่า
เป็นจั่งใดก็ว่าหัน
เลิศแม่
เออ เลิศ
เขาอะไรให้กินไม่รู้หนูหิวมาก
เขาเรียนยังหรือมารับตรงโตบอก
<laughs>
แบบใดอีก
มันจังสั่น
เขาจะได้คืนอีกบอ ไม่ทีนี้เราไม่น่าจะได้ขึ้นโคนแบบว่า
มาเอ็นสีพี่น้ำลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราขึ้นไปประกบศิลปินที่เขาขึ้นไปคนละทีละคนสองคนแบบนี้
เอาล่ะพี่น้องนี่คือการร่วมตัวของศิลปินตลกจากหลาย
ไอ้คนเราไป
ๆ ที่มาร่วมกัน ตามที่พี่น้องฮู้จักค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเอาง่ายๆเป็นกระแสเนาะก็จะเป็นน้องตุ๊บตับน้องบิ๊กกี้ที่เป็นศิลปินคนรุ่นใหม่ที่เดี๋ยวนี้ได้มาสร้างสรรค์ผลงานแทนพี่ๆตลกรุ่นเก่าเนาะค่ะ
เราขึ้นไปไปนั่น
<laughs> เป็นไงรุ่นเก่าอยากฝากถึงน้องๆจังไหนเนี่ยแน่
จ่อกัน
บอยอย่าฝากจะต้องเบิ่งว่าการเล่นของน้องๆคืออ่ะให้พี่เอ็นซีแบบคอมเมนต์เหมือนกันนะการเล่นของน้องๆ
เราเส้นนานหรือเปล่าแม่
รีวิวบิกกี้ยังสิ
แมนแมนค่ะเอารีวิวบิกกี้
รีวิวบิ๊กกี้
เขาเก่ง ที่แรกเขากับว่าเขาเบิ่งเฮานี่ล่ะ
หัวเร็ว
แต่ว่าเขาเก่งตอนนี้เก่งกว่าเฮาแล้วเอื้อยยังยอมรับเลยว่า
ไปกินข้าว
ได้แม่
คันบ่ออกไปสีโยกทับมันนี่
โอ้สิไปอยู่
ไปยายกมาบอลมันจิเมน
เขาเอาต้มไก่มาแบบทอดซอยจุพร้อม
หมอลำก่อนโบราณ
โอเค
หมอลำก่อน
มารับก่อนโบราณ
หมอลำก่อนโบราณ
เขาเอาซอยจุ
น้องหงน้อง
บ่ฮู้
มา
หง
เดี๋ยวออกไปแม่
ต้มไก่แบบร้อนๆเลย
โอเค
น้องหงน้องหงบอกว่า
คันบ่ออกมาจะสิเอาหมูมาอยู่นี่ให้
น้องหงบอกว่าเบ้ากลับแต่ว่าน้องหงเน้นเน้น
มา
โอเคคุณแม่
เอาคอมเมนต์ต่อ
เขาเก่งเอาแบบว่าเก่งกว่าเขาเพราะว่ายุคเขามันเป็นยุค โซเชียลแหมแต่ว่า
มันเห็นอย่างหลายอย่างก็เขาบอก
ดันเจ้าของโดยที่บ่มีหยังเลยก็ดันได้จังซี่แหม คนชมผลงานผ่านออนไลน์จังซี่แหม แต่ว่าเฮาพัฒนากับการเดินสายความอดความทนเฮารู้สึกว่าสิหลาย ในการว่าร้อนก็ต้องอยู่ฝนตกก็ต้องอยู่ ตานี่เคยเอาไปลำสอดแจ้งนำแล้ว
เป็นจังไร
แม่สิได้เมื่อยามใด
บ่ทน
บ่สู้
แม่ข่อยสิบอกเจ้าเด้อไล่ของผู้นี้น่ะโดนเด้อตี 3ว่ากูเฮงลำสอดแจ้งซุมื้อซั่นดอก เอิ้นว่ามัน
เป็นแต่ไปอยู่หมอลำไงได้อยู่บ่ล่ะลูกคันเป็นจั่งซี้
ไม่รู้คุณแม่ต้องไปลองค่ะ
มึงสิ
เรียนจบก่อน
บ่จมแต่สามงานแรกพี่ติ
หนูรับสดแจงหนูอาจจะบ่ไหว ลำฮอดเที่ยงคืนไหว บ่ไม่แม่
บ่มีบ่มีบ่มีขนาดได้ลำฮอดเที่ยงคืน
บ่คือจั่งซี้เด็กน้อยซุมนี้มันใหญ่ใหญ่ในช่วงที่โซเชียลอันแล้วบัดทีนี้มันมาหาเงินง่ายโดยช่วงที่ไลฟ์สดแต่ว่าเราบืนลำสอดแจ้งมาแต่น้อย
มันเป็นอย่างนี้ไง
มันก่อนกันไงเฮา
เราอยู่ในยุคของไม่ใช่โซเชียลแต่ก่อน
แม่นเฮามาจั่งซั้นมันเลยลึงจั่งซั้นแต่ว่าเด็กน้อยซุมนี้มันมาจั่งซี้มันเลยลึงจั่งซี้
แม่น
งงบ่
แบบว่า ส่วนมากเนี่ยคนที่นำภาคการไล่สดหัวหน้า
เออ
บอร์ดแต่ละอีพี่เนี่ย คือชาวลูกทุ่งหมอลำเฮานี่ล่ะ
เออ
แล้วทีนี้เฮามันเคย featuring กันคักแล้วบนเวทีใหญ่ คือโลกออนไลน์ใครสามารถดึงบัตรซอยได้ใครสามารถสร้างกระแสให้ไล่นั่นอีพี่นั่นฟู่อะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออ
คือเฮาเล่นใส่กันดูแล้วสินะถ้าเกิดว่าเอาเฮาไปกะสิคือเก่าใช่ไหมภาพเก่าๆ
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่า ด้วยความที่ พระเอกแต่ละคนกับวงการนาฏศิลป์กับมีสิแหมคือท้าวพูดเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
จ้ะ
ก็เคยร่วมงานกับเฮาอีกละสิแหม ก็ได้ตีซอยหอยตามน้องๆเอิ้นว่าตีซอยหอยตามเขาอีหลีเด้ต้องยอมรับถ้ายอมรับก็ได้ไป
อัน เว้าง่ายๆว่าน้องบิ๊กกี้เนี่ยคือเด็กปั้นของพี่เอ็นสีเลยบ่
บ่ แต่ว่า
ถือว่าเราเป็นบุคคลที่มาต่อยอดเขา
จบก่อน จบก่อน จบก่อนเขามาเรียนอีกแต่ว่าเขาว่าเขาเคยเบิ่งเฮา
อืม
อ้าวยายอันนี้คือคักแท้แต่กี้มันคักอีหลีเด้พี่น้องเว้ยเดี๋ยวนี้
เอาอีหลีบ่แม่นแต่ว่าผู้อื่นสิเว้าเอมอรก็เว้าพี่น้องคือซึ่งเคยไปดูพี่เอ็นเล่นหน้าเวทีตะกี้ไปนำหมอลำน้อยเนาะหมอลำอัน
เออ มันไฟแห้งเนาะ
อีหยังล่ะคณะอัน
วัดเจจีบาย
บอนี่ที่เราไปลำมัน
เก่าแต่เนาะ
มันหลายคณะหมอลำหน่อยมันหลายคณะเออ พอได้มาสัมผัสเขาในช่วงที่แบบว่าเฮาเป็นคนติดสอยห้อยตามอันต้องยอมรับเดะ รู้สึกว่าเขาเก่งกว่า เก่งในการสร้างงานผ่านโทรศัพท์ผ่านอิหยังมีรายได้เป็นกอบเป็นกำกว่าเฮาอีก
แมน
กว่าเฮาที่เป็นยุคที่แบบว่าต้องเอาแรงสู้จั่งได้เงินมาจั่งซี้แหม
เขาเกิดในยุคที่ทันสมัยเอาง่ายๆ
เออๆๆๆ ต้องยอมรับ อันนี้มานำเขามานำน้องแต่ก็รู้จักทุกคนนั่นแหละพี่เวียงพี่อะไรแต่ว่า เราเพิ่งปิดวงสายงานเฮามันทันได้นิ่งพอนิ่งแล้วก็ใส่ให้น้องเอิ้นมานำเอาเอื้อยไปนำแหน่ติดสอยห้อยตามนำแหน่
เอาง่ายๆว่ากับซอยกันนั่นแหละพี่น้องอาชีพเดียวกันเนาะ
ช่วยกัน
คันเกิดสมมุติว่าเฮาบ่เอิ้นพึ่งพาอาศัยกันเฮาก็จักสิให้ผู้ใดมาซอยเฮาจั่งซี้แหม
บางทีมันต้องเล่นเป็นทีมไง
แม่นความเบิก
อัน บิกกี้หามาโหลดเด้อ
จะเก่งแค่คนเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะ
บิกกี้หามาโหลดเด้อหาผู้นั้นผู้นี้
ที่นี่เอาง่ายๆซะเว้าง่ายๆว่าคันเกิดสมมุติเอาตลกเก่งกับตลกเก่งไปอยู่นำกันนี่มันก็ดู drop อยู่เดะเนาะแม่เจ้าว่าบ่
อืม
ในความคิดพี่น้ำว่ายังไงถ้าเอาแบบคนเก่งกับคนเก่งไป fight กันจั่งซี้ มันต้องมีตลกโง่พร้อมเนาะตลกแบบ เป็นตลกตายเนี่ยแหมตลกกันตลกตลกให้หมู่ได้หุ่มสีกหุ่มว่างสินะ
แต่ว่าเก่งก็ดีเด้ เอ็นเอ้ยเอ็นนี่ว่า เก่งนี่ดีแต่ต้องยอมรับกัน เขาเก่งเขาก็ยอมรับว่าเขาเก่งในเรื่องนี้จังซี่แหมแล้วทีเนี้ย การไลฟ์สดน่ะ มันเป็นการคุยหน้างานจริงๆเด้ ต้อง
มันต้องเก่งอีหลี
ศิลปินต้องเก่ง
แม่น
อย่างครูบาอาจารย์เฮาที่เพิ่นเป็นตลกทองที่เพิ่นเป็นตลกที่ เพิ่นก็เก่งในยุคนั้นน่ะ
แม่นค่ะ
เฮาก็เคยหัวให้เพิ่นเคยยอมรับในผลงานเพิ่นแต่ณวันนี้เพิ่นคือบ่มีงานไลฟ์สดคือเฮา
แม่น
อะไรประมาณเนี้ยเพราะเพิ่นเก่งในการท่องเป็นแรมเดือนเล่นโป๊ะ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 
ค่ะ ได้จังหวะกันพร้อมเนาะ
แต่เนี่ย เก่งใครเก่งมันเล่นหาเอา มองได้ก็ได้ มองบ่ได้ก็ยอมรับอยู่ว่าบ่ได้
แม่น มองแป๊กกับแป๊กเอาง่ายๆไหม
มองแป๊กกับแป๊ก
มันไม่ได้ราบรื่นทุกงาน
เออ
นะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องค่ะ พี่น้องจะได้กับฝากไว้น้ำแน่ค่ะ ทีมตลกของเรานะคะ มีการมีงานก็สามารถเอื้อนได้ค่ะ พี่น้ำนิ่งนะคะ พี่เอ็นซีน้องบิ๊กกี้แล้วก็น้องตุ๊บตับแล้วก็สาวเอ็มออนเด้อพี่น้องเด้อไปซอยการซอยงานไปเมดสุหมองสุบอนวัตเตอร์เอื้อนใส่เอื้อนหา ราคาบวาดอกวัตเตอร์เมียนอยู่ข้างขวดนี่
แล้วแต่ผู้จัดเพิ่นจ่ายได้ดอกว่าแต่ได้ติดซอ่ยหอยตามเฮาก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งเฮามันก็
แม น ค่ะ
บ่แม่นตำแหน่งกอบโกยเนาะแต่เป็นตำแหน่งที่กินยาว
ค่ะ
ฮอด60 ปีถ้ายังไม่หยุดสร้างงานก็ยังไปได้
เอาง่ายๆว่าพระเอกนางเอกสิไปได้หรือว่าสิเล่นได้สิเดินเรื่องได้มันก็ต้องมีตลกนำมันก็จั่งสิเป็นสอดแทรก ก็คือจั่งตำบักหุ่งมีเครื่องก็ต้องมีเส้น
มันจั่งนัวว่าซั่น
มันต้องเป็น feel ประมาณนั้นขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอันนี้มีเป็นของเจ้าของบอ
ประมาณนั้นล่ะเนาะ
มีช่อง YouTube บิ๊กกี้ศรีนานวลแล้วก็บิ๊กกี้ศรีนานวลแฟนเพจค่ะ
ค่ะฝากไปติดตามน้องน้ำแล้วก็ป้าเอ็นซีนะคะ
ปิดวงแล้วนะคะ เอิ้นใส่เอิ้นหาป้าเอ็นเด้อ
ติดตามได้ทางช่องทางใดแน่ของป้าเอ็น
ก็ Facebook นี่เหรอท่านได้มีอีหยังนี่เห็นบ่มันแพ้เขาบ่
Facebook เอ็นซี
เอ็นซีผ้าไทยนางเอกพ่วงธุรกิจไปนำเนาะค่ะเนาะ
เป็นอย่างคือตั้งซื้อยาวแต่คือว่าตั้งเอ็นซีพาเพลินไว้ค่ะ
<laughs> คือเฮ็ดร้านชุดนำ ร้านสูทผ้าไทยอันชุดเซานี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ ฝากน้ำแน่ค่ะป้าเอ็นพี่น้องศิลปินตลกที่มีคุณภาพอีกคนนึงเอาง่ายๆว่าเอ็มออนกับยืดพีเอ็นเป็นไอดอลคือกันกับถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่ดูผลงานมาตลอดพี่น้ำค่ะติดตามได้ทางใดแน่
จ้า
ช่อง YouTube เจ้น้ำรถตู้ซิ่งเพจเจ้น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ
Facebook
Facebook คุณน้ำห้องเครื่องหิรัญ
เอา
น้ำธรรมกร Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
แต่ช่อง TikTok เพจแล้วก็ ช่อง YouTube เจ้น้ำรถตู้ซิ่งหมดเลยค่ะ
ซื้อคือกันเหมิดเนาะพี่น้องจะได้กระฝากน้ำแน่กันแล้วกันค่ะขอบคุณ
พี่น้องได้ติดตามง่ายๆ
จากใจจริงทีมตลกเฮาขอบคุณค่ะ